หลักโลหิต บทที่ 58 พานพบหลังพรากจาก ตั้งหึงเอียเร่งรุดตามคำบอกของอุบุนเจกหงโลดแล่นสู่ทิศตะวันตกดุจเหินบินตามรายทางชาวนาแบกจอบเสียมกลับบ้านช่อง มวลหมู่วิหกเหินฟ้ากลับสู่รวงรัง อาทิตย์สุริยาย้อมขอบฟ้าประจิมจนแดงฉานตั้งหึงเอียเร่งรุดพางขบคิดพางนึกษามือโลหิตกลับยังไม่ได้จากเมืองเกียงซือ ดีที่ได้มันช่วยเหลือไม่เช่นนั้นล้านลวงจะมอดมาลายเป็นเท่าฐานตั้งแต่เมื่อคืน ระยะทาง 5-6 ลี้ชั่วพริบตาก็บรรลุถึงและเห็นท่ามกลางสมทุ่มพุ่มผึกปรากฏเขาโค้งของศาลเจ้าหลังหนึ่งปรากฏทางสายน้อยตัดผ่านดงไม้เข้าไปด้านข้างเป็นสุสานล้างที่หลุมฝังศพละเกะละกะ ทำเลนับว่ารกร้างเปล่าเปลี่ยวจริงๆตั้งเหิงเอี้ยคำหนึ่งในใจ สมควรปกปิดร่องรอยไว้จึงจะประเสริฐ ดังนั้นเพิ่มระดับความเร็วขึ้นถลันวูบเข้าดงไม้ออกไปยังสุสานแถบนั้นศาลเจ้าซากัวเบียสร้างขึ้นเพื่อบวงสรวงความศักดิ์สิทธิ์ของฟากฟ้าพระสุธาและวาลีแต่ตอนนี้ทรุดโทรมยิ่งดูท่าไร้การบูรณะดูแลแล้วตั้งหึงเอียลอบเล่นเข้าไปทางช่องแตกของกำแพงอย่างเงียบงัน ในศาลเจ้าเงียบงันไร้ซุ้มเสียงผู้คน มีแต่ความสงัดงันตั้งหึงเอียพงว่ามาถึงข้างตัวศาลดุจภูตพรายอาศัยพุ่มไม้บดบังร่างอาศัยสายตาและโสตประสาทอันปราดเปรียวสำรวจค้นอยู่คู่หนึ่งจนแน่ใจว่าไม่มีผู้คนจริงๆสภาพการรู้สึกผิดปกติวิสัยนึกษามือโลหิตทิ้งอักษรไว้ตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้เป็นยามสนธยาวันที่สองห่างกันถึง1วันเต็มๆไฉนไม่มีความเคลื่อนไหวเด้ายอดที่มือของป้อมเล่มทานยังไม่ได้มาถึงหรือว่าแวะมาและจากไปแล้วด้วยพลังการฝึกปรือของอิสามือโลหิตย่อมต้องล่วงรู้การมาของตน ทั้งนี้เพราะมันมีเจตนาซุ่มซ่อนเพื่อรอคอยศัตรูหรือเหตุการณ์แปรเปลี่ยนไปมันจากไปแล้วไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้มาเลยท้องฟ้าค่อยๆมืดค่ำลงตั้งเหิงเอี้ยลังเลใจขึ้นมามิทราบสมควรเฝ้ารอสืบไปหรือว่าจากไปในยามนั้นเองเงาร่างสีครามสายหนึ่งถลันออกจากตัวศาลกลับเป็นบริษกลางคนชุดสีครามสะพายถุงย่ามชิ้นนักษาขนาดใหญ่ใบหนึ่งมันเป็นใครกันคนชุดครามกวักมือกล่าวว่า เพชฌฆาตเสื้อเขียวออกมาเถอะมิต้องซุกซ่อนเร้นกายแล้วตั้งเฮงเอี้ยสถานใจอย่างรุนแรงคนแปลกหน้านี้กลับบ่งบอกประวัติความมาของตนได้ มิหนำซ้ำทราบที่ซ่อนกายของตนดูท่าตนตั้งแต่เข้าสู่ศาลเจ้าล่องลอยก็ตกอยู่ในสายตาฝ่ายตรงข้ามแล้วดังนั้นผิวออกจากหลังพุ่มไม้พุ่งวาบคราเดียวไปไกลหลายวาและรีบลงอย่างเบื้องหน้าคนชุดครามห่างประมาณวาเศษโดยที่ฝุ่นละอองไม่กระจายกล่าวเสียงเย็นชา ท่านเป็นยอดคนจากสาธิตใด บุรุษกลางคนนั้นกล่าวว่า เราน้ำอีซิ่วสือบัณฑิตเสื้อคราม บัณฑิตเสื้อคราม คงไม่เคยได้ยินมาก่อนกระมัง ท่านมาจากป้อมเล่มทานเพชรแล้วท่านลองเข้าสู่ศาลเจ้าก็จะทราบชัดเองตั้งเฮงเอียจับจ้องมองบุรุษกลางคนที่เรียกตัวเองเป็นบัณฑิตเสื้อครามอย่างมึนงงสงสัยซักถามว่า ท่านทราบฉายาข้าพเจ้าได้อย่างไร ทั้งนี้เพราะกริภูมิของท่านกระเดื่องเรื่องลือเพียงได้ยินชื่อเสียงกริภูมิในเลยจดจำคนออกได้บัณฑิตเสื้อคามกล่าวเสียงเนิบนาบ ด้วยอาภรณ์การแต่งกายบุคลิกลักษณะน้ำเสียงท่วงท่าเช่นท่านวงนักเลงยุคนี้หามีผู้ใดทัดเทียมได้ไม่ ถ้าไม่ได้กล่าวจากใจจริงทั้งข้าพเจ้าก็ไม่ชมชอบคำสรรเสริญเยินยอในความเห็นของท่านเล่าบอกประวัติความเป็นมาของท่านให้กระจ่างไม่เช่นนั้นเล่าตั้งเหิงเอี้ยเข็นเสียงว่าข้าพเจ้าที่เรียกรถมาหาใช่คิดชมทิวทัศน์ไม่ อย่างนั้นมาทำอะไรฆ่าคนลังโลหิต ฮ่าฮ่าฮ่าตั้งเหิงเอี้ยอย่าได้กล่าวขัดหูป่านนี้ท่านรู้จักบุรุษสภาพเจียตงหลีหรือไม่ตั้งเหิงเอี้ยสถานใจวูบกล่าวว่ารู้จักจองกระบี่มังกรโลยิกเส่งเล่า รู้จักเช่นกันเตียที่ชุยปากเหล็กแซ่เตียเล่าก็รู้จักด้วยอย่างนั้นคงรู้จักเอาเถาะจื้อเท่าค่อมแซ่เอากระมัง มันถึงกับระบุบอกชื่อฉายาของเราตัวประหลาดออกมาตั้งเหิงเอี้ยต้องร้องโพ่งอย่างแตกตื่น ท่านหมายความว่าอะไรบัณฑิตเสื้อคามหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่า ท่านเมื่อรู้จักผู้คนเหล่านั้นสมควรรู้จักเราบัณฑิตเสื้อคามด้วยจึงถูกต้อง เพราะเหตุใดทั้งนี้เพราะพวกเราร่วมขบวนการเดียว อ้อขออภัยข้าพเจ้าเสียมารยาทแล้วก้าวประเสริฐตั้งเหิงเอี้ยก้าวถามว่า ท่านไฉนมายังที่นี้ เนื่องจากสหายท่านนึกษามือโลหิตทิ้งอักษรบนกำแพงหลังลานบุรุษไร้สภาพจึงใช้เดาเร่งรถมาหากถึงยามจำเป็นให้ยื่นมือช่วยเหลือ อ้อแล้วท่านได้พบเห็นนักศึกษามือโลหิตหรือไม่ ท่านเข้าศาลเจ้าไปดูเถอะตั้งเหิงเอี้ยลังเลเล็กน้อยจึงดิดกายเข้าสู่ประตูศาลเจ้าไป โอ้สภาพที่ปรากฏแก่สายตาสร้างความหวั่นไหวแก่ตั้งเฮิงเอี้ยจนใจสถานปานจะขาดรอนอดอุทานอย่างแตกตื่นไม่ได้ และเห็นบนพื้นดินกระจัดกระจายด้วยเศษไม้ซากศพที่เลือดเนื้อเลอะเลือนซากหนึ่งปะปนร่วมอยู่ด้วยบัณฑิตเสื้อครามสาวเท้าตามติดเข้ามาตั้งเฮิงเอี้ยจึงหันขวับไปถามเสียงสั่นสะท้าน นี่เป็นเรื่องราวใดบัณฑิตเสื้อครามชี้มือไปยังแผ่นไม้ที่ราบเรียบแผ่นหนึ่งกล่าวว่า ท่านดูฝาโลงใบนี้ตั้งเฮิงเอี้ยก้มกายลงเพ่งตามองเห็นบนฝาโลงเขียนสอนว่าที่ฝังศพนักศึกษามือโลหิตตั้งเฮิงเอี้ยสมองพองโตแทบระเบิดคำรามก้องว่านักศึกษามือโลหิตตายแล้วบัณฑิตเสื้อครามไสสะกล่าวว่า ไม่ผู้ตายคือจอมมารตาเดียวมันนับเป็นปีศาจตาเดียว จอมมารตาเดียวถูกต้องตั้งเหิงเอี้ยนึกได้แล้วเมื่อคราครั้งที่ตามอรุกะผ่านทางเข้าสู่หุบเขามังกรหมอบหลังจากนั้นพอเพื่อสลัดหลุดจากเหงือมือฝ่ายตรงข้ามจึงโลดแล่นเข้าสู่ส่วนลึกของเทือกเขา บังเอิญพบเห็นเหล่าอสูรร้ายช่วงชิงแผนที่ชี้บ่งสมบัติของเจี๊ยอ้วงกงและจอมมารตาเดียวก็เป็นผู้ได้ไปแท้ที่จริงแล้วนั่นหาใช่แผนผังชี้บ่งสมบัติไม่ ตั้งหึงเอี้ยถามว่า จอมมารตาเดียวไฉนเป็นปีศาจตาเดียวแทน หากไม่ใช่มันท่านกับนักษามือโลหิตต้องมีผู้หนึ่งผู้ใดตกตายไปไม่เช่นนั้นก็เสียชีวิตทั้งสองคน เป็นไปได้อย่างไรกันลองคิดดูท่านหากพบเห็นโลงไม้โลงหนึ่งบนฝาโลงเขียนฉายานักศึกษามือโลหิตท่านจะตัดใจไม่เปิดดูให้รู้แน่หรือฝาโลงพอเปิดออกดินระเบิดที่ซุกซ่อนไว้จะระเบิดขึ้นในสภาพเช่นนั้นท่านหนีรอดได้หรือไม่ตั้งเหิงเอี้ยหิวกายอย่างหนาวเหน็บ ก้าวอย่างแตกตื่น นี่เป็นแผนการของป้อมเล่มทาน แน่นอนจุดประสงค์เพื่อกำจัดนักศึกษามือโลหิตและจอมมารตาเดียวบังเอิญผ่านมาเพราะความสงสัยใคร่อยากรู้จึงตายแทนใช่แล้วฝ่ายตรงข้ามจงใจเพ่งพายว่า จะมียอดฝีมือรุดถึงพำนักที่ศาลเจ้าซากัวเบียเพื่อล่อลวงนักศึกษามือโลหิตไปติดกับ บัณฑิตเสื้อคามพงกุยสะกล่าวว่าไม่ผิดแม้แต่น้อย ท่านเห็นเหตุการณ์กับตาทั้งสิ้น หาไม่ได้เรามาสายไปก้าวหนึ่งระหว่างทางพบผ่านนักศึกษามือโลหิตเป็นมันบอกกล่าวให้ทราบ อ้อมันจากไปโดยปลอดภัยแล้ว บัณฑิตเสื้อครามส่งเสียงดังอือกล่าวว่า มันฝากให้เราบอกกับท่านให้รุดไปพบมันที่เมืองกุยจิวข้าพเจ้าจะดึงรุดไป ท่านลองอ้อมไปดูที่ด้านหลังบ้าง ยังมีอะไรอีกเป็นฉากอันตื่นตาตื่นใจตั้งเหิงเอียพาจิตใจที่ตื่นเต้นสงสัยอ้อมไปยังหลังศาลเจ้ากินคาวโลหิตอันฉุนเฉียวพันค้าคุ้งกระทบนาสิกในม่านวิการเลือนลางและเห็นซากศพเกลื่อนกาดมีจำนวน10 กว่าซาก บนฝาผนังประทับไว้ด้วยรอยฝ่ามือสีแดงฉานบาดตารอยหนึ่งมิผิดแม้แต่น้อยเป็นผลงานของนักศึกษามือโลหิตนั่นเองบัณฑิตเสื้อครามกล่าวอย่างสะทกสะท้าน คราครั้งนี้ป้อมเล่มทานนับว่าพ่ายแพ้ทั้งกระดานทีเดียวตั้งเหิงเอี้ยเค้นเสียงว่าสักวันหนึ่งข้าพเจ้าจะทำลายล้างป้อมเล่มทานไปจากแผ่นดิน ท่านคิดไข้ทาสู้กับยอดมืออันดับหนึ่งแห่งแผ่นดิน มีบัญชีอยู่หลายรายที่ประมุขป้อมเล่มทานต้องชดใช้ทดแทน พวกเราสมควรไปแล้ว เชิญท่านตามสะดวกพบกันใหม่บนเส้นทางข้างหน้าจบคำพุ่งกายจากไปเองตั้งเหิงเอี้ยมองตามเงาหลังบัณฑิตเสื้อคามจนลับตาไปขบคิดขึ้น คำพบกันใหม่บนเส้นทางข้างหน้าของมันหมายความว่าอะไรหรือมันได้รับคำสั่งให้สะกดรอยตามตนเอง ขบวนการของมันล้วนเป็นบุคคลประหลาดร่องรอยเร้นลับสุดอย่างคาดความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามขายมุ่งไล่ล่านักพจน์จักรวาลคนเดียวเมื่อคู่กับลืมถามไทยจุดประสงค์ที่พวกมันมุ่งมั่นตามล่านักพจน์จักรวาล จากปากคำของอุบลเจกหงบุรุษในสภาพเยียตงหลีและพวกเสิร์ฟเสาะหาตัวนักพจน์จักรวาลเพื่อสะสางคดีฆาตกรรมรายหนึ่งน่าเสียดายที่ตอนนั้นเกิดเรื่องอื่นขึ้นสอดแทรกไม่ได้สอบถามจนกระจ่าง ทองทุ่งรกร้างวิการดึกดื่นศาลเจ้าเปล่าเปลี่ยวกอบกับซากศพเหล่านั้นบรรยากาศจึงเปี่ยมกลิ่นอายภูตผีปีศาจตั้งเหิงเอียประวัตินึกถึงพี่ร่วมสาบานเพชฌฆาตเสื้อขาวเกี้ยเหม็งได้พบโดยบังเอิญและภาคจากตลอดกาลบัญชีรายนี้มิอาจไม่ทวงถามกับป้อมและจำทานยืนเสื่องซึมอยู่คู่หนึ่งรู้สึกว่าไม่มีความจำเป็นต้องอยู่สืบไปดังนั้นรูดแล่นออกจากศาลเจ้า ทางด้านอูบนเจกหง ไม่มีความจำเป็นต้องวกกลับไปอีกดังนั้นตังเหิงเอียพุ่งปราประเข้าเมืองเกี่ยงซือไปโดยตรงเมื่อมาถึงเป็นยามต้นแล้วจึงแวะเข้าร้านไปดื่มกินตะเตรียมว่าหลังจากอิ่มหนำจอกเดินทางทั้งเป็นยามราตรีมงสู่เมืองกุยจิวในเมื่อนักศึกษามือโลหิตนัดแนะว่าหลังจากเสร็จเรื่องให้ไปหามัน ย่อมสมควรรุดไปสักราขณะดื่มกินเงาล่างสายหนึ่งถลันถึงหน้าโต๊ะพอเงยหน้าขึ้นเห็นผู้มากับเป็นฮักเมี่ยเอียง ตังเหิงเอี้ยรู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่า เมี่ยเอียงท่านไฉนมาถึงที่นี้ด้วย ข้าพเจ้ารุดมาหาซือเจกโดยเฉพาะ อ้อท่านทราบอย่างไรว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี้ เป็นความบังเอิญซือแปสันนิษฐานว่าซือเจกจะไม่กลับไปที่ร้านอาจบางทีจะเร่งรุดสู่เส้นทางสายนี้ดังนั้นผู้หลานจึงรีบรุดมาวนเวียนอยู่ในตัวเมืองหนึ่งชั่วยามแล้วต่างเหิงเอี้ยผายมือกล่าวว่า นั่งลงดื่มกินร่วมกันเถอะ ไม่แล้วผู้หลานจะต้องกลับไปทันทีในร้านไม่อาจขาดคนดูแล หาข้าพเจ้าด้วยเรื่องใด เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งซื้อแปบอกว่าเพราะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนดังนั้นลืมบอกแกซือเจก ท่านบอกมาเถอะ หากเมี่ยเอียงเหลียวซ้ายแลขวาจากนั้นลดซุ้มเสียงแผ่วเบาลงกล่าวว่า เกี่ยวกับวิชาฝีมือที่ซือเจกถูกทำร้ายครั้งนี้ต่างหึงเอี้ยใจหายว่า กล่าวว่า คือลมปราณวิชูม่วงเป็นไรหรือ วิชาฝีมือนั้นอาศัยหอกคือสนองผู้ใช้ยึดหลักยืมพลังฟาดพลังกำลังภายในยิ่งเข้มแข็งแกร่งกร้าวอาการบาดเจ็บยิ่งหนักหนาสาหัสอ้อวิธีการต้านรับคือสลายกำลังภายในที่เก่งขึ้นไปโดยสิ้นเชิงลมปราณวิชูม่วงก็จะเสื่อมสูญอานุภาพต่างเหิงเอี้ยทั้งแตกตื่นทั้งเร่งโลดที่แท้เคล็ดลับอยู่ที่นี้เองมีหน้าเล่าหนึ่งสามือโลหิตสามารถต้านรับการจู่โจมจากขมุกธรรมอสูรศักดิ์สิทธิ์โดยไร้อันตรายตนเองกลับไม่ทราบยังเข้าใจว่าพลังฝีมือของมันบรรลุถึงจุดสูงสุดเสียอีก ตังเหิงเอี้ยกล่าวว่าเมี่ยเอี้ยงฝากขอบคุณซือแปท่านด้วย ซือเจกเกรงใจไปแล้ว ซือโจ้อาจารย์ขอจารย์ท่านเล่า มิได้มาบอกซือเจกคิดไปที่ใดคำเรียกว่าซือเจกแม้สนิทสนมยิ่งแต่ตังเหิงเอี้ยอดกากอ่วนไม่ได้ทางนี้เพราะต่างไม่ได้สังกัดสำนักเดียวกันเพียงแต่คบค้าหาสู่กับสือแปมันอูบนเจกหง แน่นอนเรื่องนี้ยอมแล้วแต่มัน ข้าพเจ้าจะไปยังเมืองกุยจิวก่อนหากเมี่ยเอี้ยงหันเหเรื่องว่า ซือแปบอกว่าหลานหลวงเป็นของซือเจกครึ่งหนึ่งขอให้กลับมาเยี่ยมเยือนตังเหิงเอี้ยกล่าวอย่างตื้นตัน บอกกับซือแปท่านข้าพเจ้าต้องไปแน่นอน ผู้หลานขออำลาท่านไปรับประทานอาหารสักเล็กน้อย ไม่เส้นทางไม่ยาวไกลเท่าใดซือเจียกถนอมตัวด้วย หวังว่าอีกไม่นานจะได้พบกันอีกหากเมี่ยเอี้ยงน้อมกายคารวะหันกายจากไปทันทีต่างเหิงเอี้ยหวนนึกถึงอูบนเจกหง นั่นนะเป็นผู้เปลี่ยนน้ำใจไมตรีอย่างแท้จริงมันใช้หักเมี่ยเอี้ยงมาบอกแก่ตนเช่นนี้นับว่ามีความสำคัญนักหากไม่รับคำชี้แจงแนะนำคราหน้าพอพบผ่านประมุขสำนักอสูรศักดิ์สิทธิ์นางพอใช้ลมปราณวิชุม่วงอีกตนมีแต่ความตายสายเดียวพร้อมกันนั้นก็ไม่ทันนึกว่า ในใต้ล่ามีว่าวิชาฝีมือล้วนมีวิธีการสยบขี้คายเป็นไปตามกฎสิ่งหนึ่งคมอีกสิ่งหนึ่งของธรรมชาติ วันที่สองมาถึงเมืองกุยจิวตั้งเหิงเอียหาได้เข้าเมืองหากแต่อ้อมตัวเมืองมุ่งตรงสู่อารามโพโตอัมเมื่อเร่งรุดถึงไปเวลายามสองขณะพุ่งปราปราสู่ตึกช่วงหลังต้องขบคิดขึ้น ที่นี้เป็นที่อยู่ของน้องสาวนักศึกษามือโลหิตและหญิงรับใช้ตนเองเป็นบุรุษเพศมาเยี่ยมเยียนในยามวิกาลมิทราบเหมาะสมหรือไม่ ขบคิดชั่วขณะตกลงใจว่าจะส่งเสียงทักทายไปก่อนทันใดได้ยินภายในห้องแววเสียงอิสตรีดังพันฉุกใจได้คิดก้ำกืนวาจาไว้ รอคอยอยู่ครู่หนึ่งและเห็นดาวนี้สวมใส่เสื้อชั้นในนางหนึ่งถลันออกจากประตูห้องถึงกับเป็นหญิงรับใช้ชุดเขียวนางนั้นตั้งเหิงเอียรีบหดกายกลับซุกซ่อนอยู่หลังต้นไม้ดาวนี้ชุดเขียววนเวียนอยู่กลางลานตลบหนึ่งแล้วทะยานขึ้นบนหลังคากวาดตามองชั่วครู่จึงหันกายกลับเข้าห้องครั้นแล้วเงาร่างอีกสายหนึ่งปรากฏขึ้นเป็นนักศึกษามือโลหิตนั่นเองตั้งเหิงเอียใจฐานหวั่นไหวหรือนักศึกษามือโลหิตกับมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับหญิงรับใช้ของน้องสาวได้ยินดนีชุดเขียวส่งเสียงดังออกมาว่าโปรดกลับมาแต่เนิ่นๆบ่าวรอคอยท่านอยู่ตั้งเหิงเอียสมองรั่นอื้ออึงเลือดลมพุ่งพ่านระอุรอบด่าในใจ ไหลยังอายนักคิดไม่ถึงว่านักศึกษามือโลหิตกลับเป็นบุคคลชั่วช้าสาเร็วป่านนี้ยึดครองหญิงรับใช้ของน้องสาวบุคคลเช่นนี้ในเลยคบค้าหาสู่ได้ดีที่พบเห็นแต่แรกไม่เช่นนั้นชื่อเสียงคดีภูมิของตนเองย่อมต้องมัวหมองตั้งเฮิงเอียรอบตัดสินใจว่า นับแต่นี้จะตัดขาดจากกันไม่ติดต่อคบหาอีก ตั้งแต่แรกเริ่มจนบัดนี้ไม่ได้เห็นโฉมหน้าแท้จริงของมันสองพี่น้องมีพี่ชายเช่นนี้น้องสาวก็เป็นที่ทราบได้ มีทราบพี่ร่วมสาบานเพชฌฆาตเสื้อขาวเกี้ยเหม็งชะไหนรักใคร่จิ้งจอกพยาบาทพี่ร่วมสาบานก็เสียชีวิตไปแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่ายมิจำเป็นต้องผูกพันสืบไปอีกดังนั้นตั้งหึงเอียล่าถอยออกจากอารามอย่างเงียบงันท้อแท้ใจเป็นอย่างยิ่งตั้งหึงเอียลุดมาด้วยความกระตือรือร้นกระทั่งอาหารค่ำก็ลืมเลือนรับประทานบัดนี้จึงรู้สึกหิวโหยเข้าสู่ตัวเมืองกุยจิวหาร้านสุราอาหารร้านหนึ่งไว้เข้าไปดื่มกินยามนี้จิตใจค่อยสงบลงนักศึกษามือโลหิตกล่าวได้ว่าเป็นคุณธรรมอันเลิศล้ำมุ่งมั่นรักษาบาดเจ็บของตนเพราะมั่วสุมกับหญิงรับใช้ตนก็คิดสะบั้นไมตรีลืมเลือนน้ำใจเก่าก่อนเยี่ยงนี้จะถูกต้องหรือแต่แล้วหวนนึกถึงว่าบุคคลเช่นนี้ไม่ควรคู่กับการคบหาเป็นสหายจริงๆที่ยังติดค้างมันอยู่ภายหน้าจะหาโอกาสทดแทนก็แล้วกันความคิดมิทันสิ้นสุดเงาร่างสายหนึ่งได้ปรากฏขึ้นที่หน้าโต๊ะ ตั้งหึงเอี้ยเงยหน้าขึ้นถึงกับสถานใจวาบและเห็นสตรีชราผมขาวโพลงมือถือไม้เท้านางหนึ่งกำลังจับจ้องมองตนเขม็งนิ่งสตรีชรานี้หาแปลกตาไม่เคยพบหน้ากว่าหนึ่งครั้งคราก่อนยามอยู่ในภูเขามังกรหมอบนางได้คุกเข่าต่อปาดแพทย์แขนเดียวตอนนี้นางกลับเจาะจงหาตนตั้งหึงเอี้ยส่งเสียงกล่าวว่าเล่าเล่าคำยกย่องสตรีชรามีคำแนะนำใดจะสั่งสอนสตรีชราไม่เอ่ยปากเลือนร่างสลิกอย่างรุนแรงดวงตาคู่ที่แวววับกับเอ่อคอไปด้วยหยาดน้ำตาสภาพอย่างนี้สร้างความคลางแคงสงสัยแก่ตั้งหึงเอี้ยอย่างรุนแรง ยามเพ่งตามองไปรู้สึกว่าประกายตาของฝ่ายตรงข้ามเป็นที่คุ้นตายิ่งอดถามอีกไม่ได้ เล่าเล่านี่เป็นเรื่องราวใดสตรีชรานั้นขยับเขยื้อนริมฝีปากเนิ่นนางจึงเค้นเสียงออกมาว่า เราจะรอพบท่านอยู่นอกประตูเมืองด้านทิศเหนือกล่าวจบคำหันกายจากไปฝีเท้ากับส่วนเซเล็กน้อยตั้งหึงเอี้ยตะลึงลานไปคำหนึ่งขึ้น ความนี้มีแผนอุบายใดหรือ ครั้งแรกฝ่ายตรงข้ามปรากฏขึ้นที่ภูเขามังกรหมอบ ขณะรับฟังถึงนามตั้งหึงเม้งเคยส่งเสียงแค่นอย่างเย็นชา เป็นไปได้อย่างยิ่งว่านางเป็นศัตรูของบิดาบัดนี้สืบทราบประวัติความมาของตน ดังนั้นสืบเสาะมาแต่นางไฉนหลั่งน้ำตา แต่มิว่าอย่างไรมีอาจไม่รุดไปตามนัดแต่อย่างไรก็ต้องสะสางกันให้กระจ่างพอได้คิดเรียกหาผู้รับใช้มาจ่ายค่าสุราอาหารสาวเท้าออกจากประตูด้านทิศเหนือเบื้องหน้าสายตาเป็นท้องทุ่งรกร้างมีเพียงทางน้อยสายหนึ่งตัดตรงไปยามนี้ดึกสงัดแล้วไม่พบเห็นเงาร่างผู้คนใด สตรีชรานั้นนัดแนะตนเองมาพบในสถานที่เปล่าเปลี่ยวรกร้างเช่นนี้กลับต้องระมัดระวังตัวไว้บ้าง ลุดหน้าไปตามทางน้อยประมาณ10 วา สตรีชรานั้นก็ถลันออกจากหลังต้นไม้ยืนหยัดประจันหน้ากัน อาศัยแสงจันทร์สาดส่องทิวทัศน์ในยะใกล้กายเห็นถนัดชัดดุจกลางวันตั้งหึงเอี้ยกล่าวว่า เหล่าเล่านัดแนะข้าพเจ้ามายังที่นี้มีคำแนะนำสั่งสอนใด สตรีชรานั้นลางสาริกไม่หยุดยั้งน้ำตาทะลักไหลออกมาเข็นเสียงออกมาว่า หนูเอ่ยจากนั้นก็ไม่มีวาจาสืบต่อคำหนูเอ่ยนี้ซุ้มเสียงได้แปรเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงยามรับฟังขายรู้จักมักคุ้นและเห็นสตรีชราเหวี่ยงไม้เท้าทิ้งไปเบื้องอาภรณ์ชุดนอกออกยกมือปาดไปบนใบหน้าหน้ากากมนุษย์ใบหนึ่งก็หลุดติดมือมาเผยให้เห็นถึงเขาหน้าที่งดงามสะคานแต่ซูบซีดอิดโรย